ตื่นเช้านะคะ ยังไม่ได้อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันเลย แต่นึกถึงตัวนี้ก่อนเลยค่ะ นี่ คอนเซ่นะคะ ทานก่อนอาหารเช้านะคะ หนึ่งเม็ดนะคะ ช่วยทำให้หุ่นผอมเพรียวได้จริงนะคะ และที่สำคัญนะคะ ปลอดภัยด้วยนะคะ ทานเองจริงนะคะ รีวิวนะคะ เดี๋ยวจะทานให้ดูเลยนะคะ ทานคู่กับกาแฟดำนะคะ คือดีมาก น้ำหนักนะคะ ลงเร็วมากเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าพุงยุบอย่างเดียวนะคะ แขนขาเรียวเล็กหน้าเรียวคอยาวไปด้วยนะคะ คือบอกเลยว่าเห็นผลจริงนะคะ รู้สึกปลื้มมากและผลข้างเคียงนะคะ ไม่มีเลยค่ะ แต่ว่าความรู้สึกที่ได้นะคะ จากครั้งแรกที่ทานนะคะ ก็คือคุมหิวได้ดีมากเลย คือแบบว่าไม่หิวเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อาการที่ใจสั่นนอนไม่หลับนะคะ หงุดหงิดนะคะ หรือคอแห้งนะคะ ไม่มีค่ะ ดีมากๆบอกเลยค่ะว่าดีที่สุด คือทานมาหลายตัวนะคะ แต่ตัวนี้ตอบโจทย์ดีมากๆ แล้วมีความรู้สึกตรงที่ว่ามันหลับได้ปกตินะคะ ใจไม่สั่นนะคะ ไม่เหวี่ยงไม่วีนนะคะ บอกเลยค่ะว่าทานดีมากๆ